สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเตือนเรื่องนี้นิดหนึ่งนะครับ เรื่องของหนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นปัญหา มีทั้งหนี้ในระบบหนี้นอกระบบนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะบอกว่าหนี้เนี่ยมันมีสามประเภท ลองมาดูว่าเราอยู่ในประเภทไหนนะครับสำหรับคนที่ไม่มีหนี้ก็ถือว่าคุณโชคดี คุณบริหารการเงินที่ดีมากนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือหนี้ที่เกิดจาก เราใช้เงินในอนาคตซื้อพวกสิ่งอำนวยความสะดวก เช่นรถยนต์บ้านโทรศัพท์มือถือหรืออะไรที่ เป็นอุปกรณ์ไอทีหรืออะไรที่เป็นเราอยากได้อะนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าไอ้หนี้ประเภทเนี้ย มันก็หนักอยู่ แต่ใน แต่ก็เป็นหนี้ที่รับไหวและรับได้ เพราะคนที่ผ่อนพวกนี้ได้เขาก็ต้องมีเครดิตใช่ไหมครับ มีเครดิตดีอาจจะผ่อนกับธนาคารสถาบันการเงิน นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องปกติ แต่ก็หนักนะ ไม่ใช่ว่าไม่หนัก ก็หนักแต่เขาพอที่จะรับได้นะครับ ซึ่งมันก็ความเสี่ยงอาจจะมีแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะถ้าไม่เกิดตกงานไม่อะไรเนี่ย มันก็คงจะผ่อนหมดได้นะครับ ทีนี้หนี้อย่างที่สอง อย่างที่สองคือ หนี้ที่เกิดจากไอ้นำเงินมากินมาใช้ในชีวิตประจำวัน คือหนี้ที่เกี่ยวกับ เพื่อให้ชีวิตดำรงอยู่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคหรือว่าการเจ็บป่วยพวกนี้นะครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันควรจะใช้เงินออม แต่พอเป็นกู้หนี้ยืมสินเนี่ยแสดงว่า คุณเริ่มมีปัญหาเรื่องการเงินแล้ว ถ้าคุณกู้หนี้มาใช้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เรื่องชีวิตความเป็นอยู่เนี่ย เรื่องเกี่ยวกับ การกิน การอยู่ การจ่ายค่าบ้านค่าห้อง หรือการเจ็บป่วยเนี่ย ถ้าคุณต้องกู้เนี่ย ต้องคิดแล้วครับว่า เราบริหารการเงินไม่ค่อยดีนะครับ ซึ่ง มันจะเกี่ยวพันกันนะครับ ถ้าเราบริหารการเงินหนี้ประเภทแรกไม่ดีเนี่ย มันก็จะส่งผลตอนหนี้ประเภทที่สอง เพราะมันจะต้องดึงเงินมาใช้ถูกไหมครับ นี่คือหนี้ประเภทที่สองนะครับ หนี้ประเภทแรกเนี่ยหนัก แต่ก็พอรับได้ แล้วมีโอกาสที่จะหลุดจากหนี้นั้นนะครับ หนี้ประเภทที่สองเนี่ยนะครับ ก็หนักมาก บอกเลยว่าหนักมากนะครับ เพราะว่าโอกาสที่จะหลุดบางคนหลุดไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าต้องไปกู้นอกระบบเพื่อมากินมาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ อันนี้น่าเห็นใจ แล้วก็หนี้ประเภทที่สาม ไอ้หนี้ประเภทเนี้ยนะครับ ผมจะบอกว่า ไม่หนัก แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเข้าใจว่าไม่หนักนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะ คุณไม่มีวันที่จะหลุดจากหนี้นี้ได้ เขาเรียกว่าหนี้ที่กู้มา จ่ายให้พวกมิจฉาชีพ ไม่ว่าจะเป็นแชร์ลูกโซ่ เงินบุญ การหลอกลวงต่างๆ เราจะเห็นว่าไอ้คนที่กู้หนี้ยืมสินมาลงทุนพวกเนี้ย จะประสบปัญหาชีวิตอย่างมากนะครับ บางคนต้อง ต้องหนีนะครับ บางคนต้องทิ้งหน้าที่การงาน บางคนต้องหลบหน้าหลบตาเจ้าหนี้ เพราะว่าไปกู้หนี้มาให้มิจฉาชีพไง อย่าลืมนะครับ ถ้ากู้หนี้ยืมสินมาให้มิจฉาชีพเนี่ย คุณจะไม่หนักนะครับ คุณจะมีแต่ความชิบหายอย่างเดียวนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะครับ ถ้ากู้หนี้มาให้มิจฉาชีพเนี่ย ชิบหายแน่นอนนะครับ ลองคิดดูคุณเป็นหนี้ประเภทไหน แต่ถ้าคุณไม่เป็นหนี้ ถือว่าคุณ มีการบริหารการเงินที่ดีครับ สวัสดีครับ